ว่า ยอด แหน่ เอาปืนใหม่เอายางใหม่ได้แต่ว่าลูกดอกกับอันเสือกบ่ไว้ <laughs> ใส่หมวกแล้วขึ้นมา ปืนยิงยิงยิงใส่จำเก่าได้ครับ คือว่า
โอ้ยมันนี่ก็เป็นจั่งซี้บ่ เที่ยวเข้าเที่ยวออกแม่นบ่ ตัวท้ายตัวบ่ได้มันบ่ ยังบ่เห็น ปลาจอนบ่คือแต่ท้ายเดียวนี่ หึ บ่บ่น่า
ได้ได้มันก็ได้เข้ม
มันได้ตัวนั้นนะได้ปลา
ได้ได้ต้นใหญ่มา
อืม โอ้ยหันหน้ามาครับ หันหน้ามาหันหน้ามา ขึ้นแล้วบ่ได้โอ้ย ลายเขียวๆครับลายเขียวๆบ่ทันบ่ทัน จังหวะมันบ่ทันครับ
สีงามเนี่ย เพิ่นนั้นเพิ่นนั้นเสื้อขาวน่ะมาลมพัดเสื้อขาวเทไปนั่นก็ไม่เห็นแต่สิตัว เอาไปหยัง
กวนมีกวนมีกวนมีตัวมากวน มีตัวมากวน
บ่ได้บ่
บ่ได้
ทางเด้อทางไหน
โอ้ยบ่ทันซ้ำ บ่ทันครับบ่ทัน คนกันแล้วโอ้ยขึ้นเรียงกันเลยครับ สองตัวสองตัว
คนละคู่ ตัวซ้ำกัน ไม่ซ้ำกัน
หางคือติงวะ หางเป็นติ่งๆเว้ย ลองอย่าติงอย่าขยับให้มันติงลง หางติงไว้ฟ้า ขึ้นฉลาดแฮงครับขึ้นบังครับ ขึ้นบังขึ้นบัง